นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมีกำหนดการเดินทางเยือนกรุงโคลัมโบสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาอย่างเป็นทางการเพื่อเป็นแขกเกียรติยศในโอกาสวันประกาศเอกราชครั้งที่ เจ็ดสิบหก ระหว่างวันนี้และวันพรุ่งนี้โดยจะออกเดินทางช่วงเช้าของวันนี้ นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีจะพบหารือทวิภาคีกับประธานาธิบดีศรีลังกาเพื่อเจรจาเรื่องวีซ่าฟรีระหว่างสองประเทศซึ่งเชื่อว่าการเจรจาจะประสบความสำเร็จและไทยจะเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ชาวศรีลังกาสนใจมาท่องเที่ยวนอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังจะเป็นสักขีพยานร่วมกับประธานาธิบดีศรีลังกาในการลงนามความตกลงการค้าเสรีหรือ เอฟ ที เอ ไทยศรีลังกาซึ่งไทยและศรีลังกามีมูลค่าทางการค้าร่วมกันที่ประมาณปีละ สามร้อยเก้าสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐหากมีการลงนาม เอฟ ที เอ แล้วเชื่อว่าการค้าระหว่างกันในอนาคตจะดีขึ้นถึงสองเท่า
ไปเที่ยวนี้ก็เจรจาเรื่องวีซ่าฟรีเหมือนกันนะครับ ผมเชื่อว่าประเทศไทยจะเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทาง ที่คน ยี่สิบสอง ล้านคนของศรีลังกา มีโอกาสเมื่อไหร่เขาอยากมาเมืองไทยนะครับ เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวเป็นอีกหนึ่งที่เรากับศรีลังกาจะได้ประโยชน์ร่วมกันมากๆ ผมว่าโอกาสสูงมากๆครับ มองไม่เห็นเหตุผลว่าทำไมทั้งสองประเทศจะปฏิเสธโอกาสอันนี้นะครับศรีลังกาเขาก็มีอะไรจะ offer เรามากพอสมควร เพราะฉะนั้นมันดีด้วยกันทั้งคู่ฮะการไปมาหาสู่กันมันก็จะเพิ่มใช่ไหมฮะทั้งสองฝ่ายก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น
ด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าการลงนาม เอฟ ที เอ ดังกล่าวเป็นการลงนามระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการค้าพาณิชย์และความมั่นคงทางอาหารของศรีลังกาทั้งนี้แม้ศรีลังกาจะเป็นประเทศขนาดเล็กแต่มีจุดเด่นด้านที่ตั้งเป็นจุดยุทธศาสตร์การขนส่งทางเรือเชื่อมต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับภูมิภาคตะวันออกกลางแอฟริกาและยุโรป ขณะที่นางสาวโชติมาเอี่ยมสวัสดิกุลอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศมั่นใจว่าการลงนาม เอฟ ที เอ ไทยศรีลังกาจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถด้านการแข่งขันของไทยจากแต้มต่อด้านมาตรการทางภาษีช่วยลดต้นทุนการผลิต ตลอดจนความร่วมมือทางเศรษฐกิจนำไปสู่การดึงดูดการลงทุนในประเทศไทย
โดยหลักการของการทำ เอฟ ที เอ เนี่ยก็คือสินค้าที่จะนำเข้ามาจากประเทศที่เป็นภาคี เอฟ ที เอ กับเราเนี่ยเราก็จะสามารถนำสินค้าจากประเทศเขาเข้ามาในประเทศไทยโดยเสียภาษีได้ลดลงนะคะ แล้วก็เช่นเดียวกันสินค้าของไทยที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยก็จะสามารถส่งออกไปขายทางประเทศศรีลังกาได้มากขึ้นด้วยในลักษณะที่ได้แต้มต่อนะคะทางภาษีในตลาดของศรีลังกา ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจริงๆต่างก็เป็นประเทศที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์นะคะ ก็คิดว่าน่าจะมีการค้าที่ต่อเนื่องกันต่อไปได้อีกจำนวนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ
ทั้งนี้เพื่อบรรลุเป้าหมายการเจรจา เอฟ ที เอ ของรัฐบาลกลุ่มเจรจาการค้าระหว่างประเทศจึงมีแผนที่จะเจรจากับประเทศคู่ค้าใหม่เพิ่มเติมโดยปีนี้ตั้งเป้าเร่งเจรจา เอฟ ที เอ กับอีกหลายประเทศ เช่นสหภาพยุโรป ประเทศในกลุ่มสมาคมการค้าเสรียุโรป หรือเอฟตา และแคนาดา ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน